สวัสดีครับผม วันนี้ที่ 13 เดือน 12 ปี 65 นะครับ มารีวิวสินค้ากัน ตัวนี้เป็นตัวกระตุกหัวฉีดนะครับ ตัวกระตุกหัวฉีดเป็นของแบรนด์เล็กเวิร์ก รับประกัน 6 เดือนนะครับ มีอะไหล่ทุกชิ้น มีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ มีข้อต่อให้สำหรับใส่กับพวก D-Max Vigo Titan รุ่นที่หัวไฟถอดได้นะครับ พวกที่หัวไฟถอดได้นะครับ ใช้ข้อต่อตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เพราะถ้าหัวฉีดแน่นมากๆ ก็ต้องถอดไส้ในออกแล้วก็เอาข้อต่อต่อนะครับ แต่ถ้าเป็นรีโว รีโวก็จะต้องใช้ตัวเป็นตะขอเกี่ยวตัวนี้ก็เป็นของตาเล็กเวิร์ก ตามตาไว้เลยนะครับ ยังไงก็ <coughs> สินค้าคุณภาพสูงนะครับ คุณภาพสูงก็คือเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ ใช้เหล็กคุณภาพดีไม่ต้องกลัวนะครับ สีก็เป็น power coat ตัวนี้ เป็นตัวแท่นเจียร์ของ TNT คอมเร็วนะครับ และชุดแก้วาล์ว TNT คอมเร็ว สินค้าคุณภาพเหมือนกัน และตัวนี้เป็นแท่นระยะวัดระยะยกนะครับ ก็จะมีเป็นตัวปรับได้นะครับ หมุนขึ้นลงนะครับ เป็นหมุนขึ้นลงแบบนี้ นะครับ เราก็จะทำงานง่ายนะครับทำงานง่าย อันนี้หัวฉีดเป็นการผ่าไว้ให้ดูจำลอง ในการทำดังนั้นแล้ว <coughs> ใครซื้อแท่นระยะวัดระยะยกกับผม ผมจะมีการสอนทำด้วยนะครับ แต่ต้องมีการเรียนนะครับ ผมจะขายเฉพาะลูกศิษย์หรือก็ลูกค้าทั่วไปก็ว่ากันอีกเคสหนึ่งราคาไม่เหมือนกัน ยังไงก็ทักมานะครับ ทักมานะครับ สินค้าคุณภาพสูงนะครับ สินค้าคุณภาพสูงก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาก็ทักมาคุยกันนะครับ ทักมาคุยกันนะครับ ของคุณภาพแบรนด์ดีๆ คุณภาพฝีมือดีๆ ใช้เหล็กคุณภาพดีๆ ได้มาตรฐานก็ราคาก็ค่อนข้าง นิดนึง แต่ก็ไม่แพงมาก แต่มีตอนนี้ขายดีมากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขายดีเยอะนะครับ ตัวนี้ก็มีลูกค้าสั่งอยู่ตอนนี้กำลังเร่งผลิตอยู่นะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม